สวัสดีครับผม ทีวีทีวีครับวันนี้ผมมาสอนโหลดโปรแกรม AirShou หรือโปรแกรมอัดหน้าจอของ iPhone นะครับผม ตอนนี้ระบบ iOS ผมเป็น เก้าจุดสามจุดหนึ่ง นะครับผม ก่อนอื่นเราเข้า โซนโหลดโปรแกรม Shou นะครับผม กดโหลดเสร็จเราก็ทำการ เข้ามาโปรแกรมของนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับแล้วเข้าไปปุ๊บกด เราทำการล็อกอินให้เสร็จครับผม แล้วก็มา เอิ่ม Safari นะครับ มาเขียนไปว่า Air Show จึ๊บทำการ เข้าเว็บนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ก็ได้นะครับนะครับ กด install ก็ install ไปอีกนะ แต่ผมได้โหลดไปแล้ว ก็เลยไม่ตั้ง นี่นะครับ เราจะได้หน้าตาแบบนี้มานะครับผม เข้าไปปุ๊บ มันก็แต่ว่าตอนนี้เข้าไปไม่ได้ผมถ่ายอยู่ เข้าปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้นะครับ เราทำการกดข้างล่างครับผม จะเป็นหน้านี้เราก็ตั้งชื่อคลิปเรา ที่จะเซฟไฟใส่ คลังของเราคลังรูปภาพ อันนี้คือ ตั้งให้ภาพเราถ่ายอยู่แนวไหนครับ แล้วก็อันนี้คือความละเอียดของภาพนะครับผม ผมตั้งไว้ เจ็ดร้อยยี่สิบ ครับผม แล้วเราพอกด พอกดแล้วเสร็จเรา next ตั้งค่าเสร็จปุ๊บมันจะมีหน้านี้ให้เราทำตามครับผม เปิดเลื่อนตรงนี้ครับ แล้วกดเข้าไปแล้วก็เข้า กดข้างล่างต่อ แล้วก็ การสะท้อนแล้วก็เสร็จสิ้นเมื่อทำการอ่านครับผม นี่ไม่เกี่ยว ทำการ เราก็จะ สามารถกดมันก็เริ่มปุ๊บเราสามารถกดต่อตรงนี้ได้ครับ เพิ่มจบคลิปแล้วฝากกด ตามแล้วไลค์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ